ใครกำลังสับสนปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเขียนสมการออกซิเดชันและรีดักชันอย่างขั้นเทพ เราจะมาดูวิธีการเขียนและวิธีการเช็คว่า สมการใดธาตุใดครึ่งปฏิกิริยาใดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันมาเจอกันในคลิปนี้ ในเรื่องของการเขียนปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันนะคะ เราจะเริ่มต้นจากนิยามของมันก่อน ปฏิกิริยาออกซิเดชันคือปฏิกิริยาที่ทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอน สารนั้นจะทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเห็นว่าในบีกเกอร์นี้นะคะ จะจุ่มแท่งโลหะสังกะสีลงไป ในสารละลายของตัวคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ สังกะสีตัวนี้นะคะ มันจะเกิดการกร่อนเกิดขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปอีกนะคะ สังกะสีตัวนี้ก็จะถูกเคลือบด้วยคอปเปอร์นะคะ ก็คือทองแดงนั่นเอง หลักการง่ายๆค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าโลหะนั้นสามารถกร่อนเองได้นะคะ ก็คือทิ้งไว้แล้วมันสามารถกร่อนได้ปฏิกิริยาของธาตุนั้น สารนั้นโลหะนั้นจะต้องเป็นออกซิเดชันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันของธาตุมันจะเกิดจากการที่ธาตุนั้นสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่าย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงชีวิตจริงบ้าง ชีวิตจริงของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาสังกะสีค่ะ ไปวางในอากาศพร้อมกับทองที่ไปวางในอากาศพร้อมๆกัน นักเรียนลองทายสิคะว่าธาตุระหว่างสังกะสีและทอง ตัวไหนนะคะจะสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดีกว่ากัน ตัวไหนจะสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดีกว่ากัน แน่นอนค่ะคำตอบก็จะต้องเป็น หน้าครูมีความหวังค่ะ สังกะสีแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดทองนะคะ เกิดออกซิเดชันได้ดี แสดงว่าตอนนี้นะคะ ทองของนักเรียนที่คออาจจะน้ำหนักไม่เท่าเดิมแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ สังกะสีตัวนี้เนี่ยมันเกิดการกร่อนได้ดี หรือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดี ก็เนื่องจากว่าตัวมันสามารถจ่ายอิเล็กตรอนได้ง่ายค่ะ ดังนั้นการจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ เราก็จะสามารถเขียนไปในลักษณะของสมการเคมีได้ หน้าตาแบบนี้ค่ะ สังกะสีตัวนี้นะคะ เริ่มต้นเลยอยู่ในสถานะ solid Solid นะคะก็คือของแข็งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ solid ตัวนี้นะคะก็จะมีการจ่ายอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนนะคะจะถูกจ่ายได้ก็ต่อเมื่อมันจะอยู่ในสถานะ 2 สถานะเท่านั้นนะคะ ก็คือไม่ aqueous ก็แก๊สค่ะ aqueous คืออะไรคะ aqueous ก็คือสารละลายค่ะ ก็ต้องเป็น AQ นะคะ สังกะสีตัวนี้เนี่ยเดิมเลยนะคะ ประจุของมันคือบวก 2 ค่ะ ดังนั้นการจ่ายอิเล็กตรอนของมันก็ต้องจ่ายครั้งหนึ่งก็คือ 2 อิเล็กตรอนค่ะ และแน่นอนค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวหนึ่งจ่าย แล้วถ้าเกิดว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้ มันก็ต้องมีตัวที่รับอิเล็กตรอนค่ะ รับอิเล็กตรอนก็คือตัว copper นั่นเองนะคะ copper ตัวนี้ค่ะ การรับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็ต้องอยู่ในรูปของสารตั้งต้น แล้วก็อยู่ในรูปของ copper แบบนี้ แต่ดูง่ายไปไหมคะ เขียนแค่นี้ง่ายไปค่ะ เราจะต้องดูด้วยนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าฝั่งที่อยู่ด้านของอิเล็กตรอน จงจำไว้ค่ะว่าอิเล็กตรอนตัวนี้เนี่ยจะสามารถจ่ายหรือรับได้ มันจะต้องเกิดจากธาตุนั้นที่มี2สถานะเท่านั้น นั่นก็คือไม่แก๊สก็ aqueous ค่ะ ดังนั้นนะคะ มันจึงอยู่ในรูปของไอออนค่ะ อยู่ในรูปของ aqueous ค่ะ นี่ไงมันอยู่ด้านล่างนะคะ aqueous ก็คือสารละลายนะ ดังนั้นค่ะ ตัว zinc Zn นะคะ ทั้ง zinc ทั้ง Zn เลยนะ สอเสือเยอะจริงๆ เราจ่ายมา 2 ตัวค่ะ ก็ต้องรับมา 2 ตัวนะคะ และสุดท้าย Cu ตัวนี้ก็จะกลายเป็น solid solid ที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไปเคลือบค่ะ เคลือบตัวสังกะสีที่เอามาจุ่มนี้นั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะ รวมสมการระหว่าง oxidation และ reduction มันก็จะใช้คำสมาสสนธิกันค่ะ เอา red มาแล้วก็เอา ox มากลายเป็น red dog เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ redox ค่ะ ปฏิกิริยา redox นี้นะคะ เกิดจาก oxidation และ reduction รวมกันนะคะ โดยทำให้โมลของอิเล็กตรอนเท่ากัน อิเล็กตรอนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงสังกะสีที่เป็น solid นะคะ รวมกับ copper ที่เป็น aqueous แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะกลายเป็น Zn บวก2บวกด้วย copper ที่เป็น solid แบบนี้นะคะ เราก็จะได้สมการ redox ออกมาแล้วนะคะ และสิ่งที่เราอยากจะเช็คอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อไหร่เราไปพบว่าสมการนี้เป็น redox นะคะ มันจะต้องมีการเพิ่มและลดเลข oxidation เอาง่ายๆก็คือมันจะต้องมี oxidation และ reduction อีกวิธีหนึ่งในการเช็คนะคะก็คือมันจะมีการเพิ่มและลดค่ะ อย่างสังกะสีเห็นไหมคะ เลข oxidation จาก 0 กลายเป็นบวก 2 คือมันเพิ่ม เพิ่มก็จะต้องเป็น oxidation และแน่นอนค่ะ จากบวก 2 กลายเป็น 0 เพิ่มหรือลดคะ เพิ่มหรือลดเอ่ย จะเพิ่มเหรอคะ <laughs> ลดนะคะ ลดนะคะ ลด ลดนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูมักจะให้เราจำอย่างนี้ค่ะว่า เมื่อไหร่เป็นปฏิกิริยา reduction เมื่อไหร่เป็นปฏิกิริยา reduction ให้จำว่า ลดรับ reduction ลดรับ reduction ลดลดรับ reduction นะคะ ลดตัวนี้มาจากการที่เลข oxidation ลดนะคะ ย่อนะ รับตัวนี้คือการรับอิเล็กตรอนและ re ตัวนี้ก็คือ reduction นะคะ reduction แบบนี้นั่นเอง ง่ายๆใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะเราลองมาดูปฏิกิริยาอีกสักตัวหนึ่งละกันนะคะ จุ่มเหล็กลงไปใน AgNO3 ค่ะ Ag ก็คือเงินนะคะ ดังนั้นค่ะปฏิกิริยา oxidation ของเราก็จะกลายเป็น Fe แล้วก็เสียอิเล็กตรอนนะคะ เสียอิเล็กตรอนก็ต้องเสียที่ผลิตภัณฑ์ Ag ตัวนี้รับอิเล็กตรอนก็ต้องรับที่สารตั้งต้นและกลายเป็น Ag เขียนแบบนี้ยังไม่ถูกค่ะ เราจะต้องให้ประจุมันด้วย ให้ไป 3 ค่ะ ตัวนี้ให้ไป 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องมีการดุลสมการนิดนึงนะ เพื่อทำให้อิเล็กตรอนมันเท่ากันนะคะ อิเล็กตรอนมันเท่ากันอ๋อ ก่อนที่จะดุลนะคะ เราจะต้องใช้วิธีการเขียนนะคะสถานะก่อน status ก่อนนะคะ สถานะ status ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ จะรวมสมการให้เป็น redox เราจะต้องเอา 3 คูณในสมการ reduction เพื่อให้อิเล็กตรอนเท่ากันนะคะ เพื่อให้อิเล็กตรอนเท่ากัน ดังนั้นพออิเล็กตรอนเท่ากันแล้วสามารถตัดได้ค่ะ ตัดได้เสร็จสรรพปุ๊บเราก็จะรวมสมการนะคะ เราจะได้สมการ redox เกิดขึ้นค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คลิปนี้ครูบอกเลยว่าล้ำค่ามากค่ะ ทั้งเรื่องดุลสมการและเรื่อง reduction แล้วก็ oxidation เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ เพื่อให้เราเหนือกว่าคนอื่นอีกนะคะ และพิเศษมากค่ะก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะ จุ่มโลหะที่มันมีค่าสูงๆค่ะ อย่างเช่นจุ่มทองค่ะ ลงไปในสารละลายที่เรียกว่าซิงค์ซัลเฟต นะคะซิงค์ซัลเฟตซึ่งแน่นอนเราจะเทียบค่า E0 นะคะว่า AU ตัวนี้เนี่ยกับซิงค์ตัวนี้เนี่ยนะคะค่า E0 เรายังไม่ทราบนะคะเอาง่ายๆแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเราดูความแข็งแรงนะคะของการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนักเรียนจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงยังไง ทองเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยายากอยู่แล้วนะคะและการที่มันไปจุ่มลงไปในสารละลายซิงค์เนี่ยที่มันเป็นลักษณะของสารละลายที่มีความเกิดปฏิกิริยาง่ายๆปฏิกิริยานี้นะคะมันจะไม่สามารถเกิดเองได้ค่ะปฏิกิริยานี้จะไม่สามารถเกิดเองได้นะคะไม่สามารถเกิดเองได้ก็คือไม่เกิดปฏิกิริยานั่นแหละนะคะเอาง่ายๆก็คือไม่เกิดปฏิกิริยานะคะไม่เกิดปฏิกิริยาขึ้นนะคะและนี่ค่ะก็คือในลักษณะของการเขียนสมการ reduction oxidation จากการทดลองครึ่งเซลล์นะคะและเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของ การเขียนแผนภาพเซลล์และอะไรอีกมากมายเลยค่ะในลักษณะความรู้แบบนี้ครูมีให้ตลอดนะคะติดตามครูนาสได้เลยค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ